สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่จัดทำโดย oatonline dot com เป็นคลิปที่เราจะเริ่มต้นจับตานะฮะสมาชิกที่เริ่มทำ Amazon ได้ในหลาย ๆ คนนะครับ นี่ก็จะเป็นสมาชิกจริง ๆ เราเคยทำบ่อยนะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มกลับมาทำใหม่นะครับอ่าก็จะขอรีวิวเพื่อน ๆ ที่เริ่มสตาร์ทเลยนะฮะเราไม่ได้แบบเอาเป็นว่าเห็นแบบยอดขายหลักหลักหมื่นหลายหมื่นเป็นแสน เราจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เขาเพิ่งเริ่มขายได้ และเพื่อนๆลองติดตาม อี พี ไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเอ่อ ไอ ดี น้องญาญ่านะครับเนี่ยนะเป็น ไอ ดี ที่แบบเริ่มต้นนะครับทำเล่าเรื่องเกิดนิดนึงก็คือมี อี พี สอง อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ขายได้ชิ้นแรกแล้วก็ขายได้ชิ้นที่สอง ในวันที่สัมภาษณ์ชิ้นที่สองเนี่ยเขาออกอีกสองชิ้นในใน product หนึ่งกับสองเนี่ยออกอย่างละหนึ่งแล้วก็ออกวันที่สัมภาษณ์เลยวันนั้นน่ะอีกอย่างละหนึ่งก็เป็นสี่ชิ้นนะครับ ก็เป็นสอง อี พี ก่อนหน้านี้นะในแต่นี้ก็เริ่มผมจะเริ่มนับเป็น อี พี หนึ่งแล้วการเป็นการสตาร์ทแล้วก็เดี๋ยวหลายๆคนถ้ามีคนไหนมาเราก็จะมี อี พี สอง สาม สี่ สลับกันไปนะครับ ให้เพื่อนๆได้จดจำให้ติดตามเพื่อนๆเราลองดูว่า เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มขายได้นะครับอ่ะนิดนึงก่อนเพื่อนคนนี้นะ เพื่อนคนนี้นะครับ เริ่มขายได้เนี่ยนะครับชิ้นแรกมันหายไปไหนไม่รู้เขาบอกเออชิ้นแรกที่ออเดอร์ได้มันหาย เพราะฉะนั้นจริงๆของเขาเนี่ยมันมี ห้า ชิ้นนะครับ นั่นก็คือ อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดสอง แล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับวันเอ่อนี่ yesterday คือเมื่อคืน แต่นี่มันเพิ่งผ่านเที่ยงคืนมานะครับ วันที่เอ่อวันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนาเขาเพิ่งขายชิ้นที่ ห้า ได้ในวันที่เอ่อยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ แล้วก็ส่งมาอีกแล้ว แต่มันมีเรื่องหลายเรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่นี้ผมพอเขาส่งภาพมาผมก็ถามก่อนว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สามหรือเปล่าผมจะได้ตื่นเต้น เพราะเขาส่งประมาณสิบสินค้าไปนะฮะ แล้วก็ผมทำ keyword ให้ที่ตื่นเต้นเนี่ย คือเป็นรายแรกเลยที่เราออกรับจ้างทำ keyword อ่าแล้วสองชิ้นภายในเดือนแรกออกไปแล้ว และสิ่งที่ผมพูดเสมอสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าขายได้ชิ้นหนึ่งมันจะออกสอง สาม สี่ ซึ่งไอ้ Product A กับ Product B เนี่ยมันออกชิ้นที่สองแล้วนะครับ ผมก็เลยถามว่าตัวนี้เป็น Product C หรือเปล่า A B C หรือเป็น Product A B ก็คือตัวใหม่หรือเป็นตัวเก่า ซึ่งเพื่อนคนนี้ตอบมาว่าเป็นตัวเดิมนะครับ และเขาก็บอกว่ากำลังแพ็คของเตรียมส่ง ผมจะพูดเสมอว่าในการขาย Amazon นะครับ ถ้าเมื่อไหร่เราทำให้มันขายออกแล้ว นี่คือเอาง่ายๆเขาส่งไปเอาง่ายๆวันนี้วันที่ สามสิบ เลย แต่ตอนที่ส่ง ดี เอช แอล Express ไปเนี่ย ของมันเริ่มเข้าโกดังวันที่ เจ็ด เพราะฉะนั้นมันยังไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะฮะ ถ้าจะเอา หนึ่ง เดือนจริงๆ ก็คือต้องเริ่มวันที่ เจ็ด แต่วันที่ เจ็ด เนี่ยของมันเริ่มที่จะเข้าสต็อกของ Amazon คือมันยังเข้าระบบไม่ทุกชิ้น และชิ้นแรกเขาขายวันที่ สิบเอ็ด ชิ้นแรกนะฮะ แล้วชิ้นที่สองวันที่ ยี่สิบสี่ ประเด็นก็คือว่า สิ่งที่ผมบอกว่าอย่าส่งไปชิ้นเดียวบางคนถามส่งต่ำสุดเท่าไหร่ใช่ฮะส่งต่ำสุดไปหนึ่งชิ้น แต่ถ้าเราสามารถที่จะส่งเพิ่มได้ เราควรจะส่งเพิ่มสักสิบชิ้นเพราะผมพูดเสมอว่าถ้าเมื่อไหร่เราขายออกมันจะออกเรื่อยๆเพื่อนจำประโยคนี้ผมไว้นะเนี่ยดู เขามีสินค้าหนึ่งละที่ออกสามชิ้นละภายในเดือนแรกซึ่งยังไม่ถึงเดือนแรกถ้านับจริงๆต้องวันที่เจ็ดอีกชิ้นหนึ่งออกสองชิ้นแล้ว Product A กับ B เนี่ยออกสามก็ออกสองเห็นไหมครับ ประเด็นคือแล้วเมื่อไหร่ถ้าของหมดสต็อกซึ่งเราผมบอกให้ส่งไปสิบชิ้นสิบชิ้นขายได้สามเหลือเจ็ด ยังมีเวลาแต่แต่เนี้ยผมบอกเขาเขาเตือนแล้วเขาก็เริ่มสั่งสินค้ามาแล้วครับล็อตต่อไปนี้เขาสั่งของจากจีนมาไทยเรียบร้อยแล้วแพ็กเกจเรียบร้อยตอนนี้คือกำลังแพ็คแล้วก็พร้อมที่จะทำ เอฟ บี เอ ไปเติมไม่ให้ขาดจากเจ็ดเมื่อไหร่ที่ถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาซื้อแล้วหมดจากเจ็ดอ่ะถ้าของหมดสต็อกนะครับคุณจะกลับมาขายใหม่อีกเดือนสองเดือนเลยสามเดือนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญคือ step หนึ่ง ทำ keyword ดีๆแล้วส่งสินค้าประมาณ สิบถึงสิบห้า ชิ้น แล้วถ้าเกิดคุณทำจนมันขายได้นะครับโอ้ยนี่ส่งอะไรมาเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะเอาแค่นี้ก่อนนะฮะนี่นี่กำลังสดเลยนะเนี่ยคุยสดแล้วก็ส่งลิงก์มาสดๆเลย เมื่อไหร่ที่เราทำและมันขายได้ แล้วมันเริ่มออกชิ้นสองชิ้นสามสมมติคุณส่งไปสิบชิ้นนะครับ คุณต้องรีบส่งไปเติมครับอย่าให้หมดสต็อกและอนาคตตัวนี้จะกินยาวๆแล้วทำอย่างเงี้ย ให้มีสักสามสิบ product แค่นี้ครับ Amazon รายได้หลักแสนแต่จริงๆถามว่าขายในเมืองไทยขายได้มากกว่าไหมมากกว่าแต่ระบบ Amazon มันเหมือนลงทุนกับเซเว่นคุณไม่ต้องมานั่งขายเองแต่ทำลงทุนเซเว่นต้องเป็นแสนเป็นล้านถามว่าจะมีสักกี่คนที่มีเงินลงทุนขายของบนเซเว่นแต่ Amazon เราเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทได้ ด้วยระบบหลักการสอนของ oatonline ผมมั่นใจว่าถ้าตั้งใจจริงตามที่ผมแนะนำนะฮะอย่างเพื่อนคนนี้น้องญาญ่าเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นชื่อลูกสาวเขาตั้งใจทำมันเห็นแล้วฮะนี่คือเป็นภาพคือเราไม่มาโม้แบบเห็นแบบเป็นแสนเป็นหลายแสนเป็นล้านแต่เราเริ่มต้นผมจะทำ story อี พี เนี้ยนะครับเริ่มต้น จากจุด ชิ้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและคุณลองตามไปด้วยกันดูว่าอีก สาม สี่ ห้า เดือน ยอดขายของคุณญาญ่าจะเป็นยังไง อย่างน้อยผมบอกได้เลยว่าดูจากดูดูจากแววลูกกาแล้วนะฮะ อีกไม่นานครับ จะยอดขึ้นหลายหมื่นบาทกำไรหลายหมื่นบาทซึ่งผมผมมั่นใจว่าจะเป็นอย่างนั้นผมเลยเริ่ม start series นี้นะครับจากคนที่ตั้งใจจริงอยาก ประเด็นอีกเรื่องนึงนะผมอยากให้เพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มทำ Amazon เห็นกำลังใจ เห็นว่ามันมีคนทำได้ ถ้าคุณตั้งใจผมบอกเลยนะเขาใช้งานผมคุ้มมากติดอะไรถามได้ตลอด ถามนู่นถามนี่ แถมยังจ้างทำ keyword ซึ่งก็ขอบคุณมาก ผมไม่ได้อะไรมากหรอก ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการจ้างทำ keyword เอาไปให้น้องเขาทำ keyword เพิ่มเติม และสิ่งที่มันเห็นผลจากวันนั้นถึงวันนี้คืออะไร ส่งไป สิบ ขายออก สอง แล้ว ยังไม่ถึงวันที่ เจ็ด เลยนะ เดี๋ยวเราเรารอลุ้นหน่อยว่า ระหว่างถึงวันที่ เจ็ด มันจะมีผมทำคลิปมารีวิวให้กับเพื่อนๆอีกไหม และผมคาดหวังว่าอยากมีคนแบบนี้คนที่ สอง สาม สี่ มาให้ผมได้รีวิว จากความตั้งใจนะจริงๆนะ อยากให้ตั้งใจทำจริงๆนะครับ เหมือนคุณญาญ่า คือตอนแรกอะที่ผมเสียวก็คือเขาจะสมัครไม่ผ่านเพราะการเตรียมเอกสารนานมาก แต่พอสมัครสมัครผ่านเนี่ยผมโคตรมั่นใจเลย แล้วเราก็เตรียมสินค้ากันมาแล้วสมัครผ่านปุ๊บส่งของเลย แล้วสิ่งที่มันเห็นผลจากการเตรียมการมา แป๊บเดียวออกไปแล้วสองชิ้น แล้วผมกล้าพูดเลยว่าภายในหนึ่งปี ถ้าใครตามช่อง oatonline นะครับ ให้ตามซีรีส์นี้ดูนะ นี่เป็น อี พี แรกเลยนะครับ ผมจับมารีวิว และถ้าเมื่อไหร่คุณน้องญาญ่านะฮะ ผมอยากให้ส่งข้อมูลมาเรื่อยๆ มันจะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่เริ่มทำ Amazon เห็นว่า เฮ้ย มันมีคนที่เริ่มทำตั้งแต่เริ่มเริ่มชิ้นแรกเป็นยังไง และให้เขาเห็นรูปการการทำงานกระบวนการ แล้วก็จะเริ่มเรียนรู้ต่อไป และก็จะมีคนอย่างน้องญาญ่าอีกหลายๆคน ผมคาดหวังอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นอกจากที่คุณญาญ่าจะรายงานแล้ว มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่อยากมีเวลา คืออาจจะไม่ขนาด passive income แต่ผมบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่มันสมบูรณ์ perfect อะ เดือนนึงอะคุณทำงานแค่ห้าวันเอง ที่เหลือคุณก็เอาเงินไปใช้จ่ายนะครับ ผมว่าเงินเดือนแสนนึงเนี่ยในเมืองไทยผมไม่อยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าบ้านค่าเทอมลูกๆอะไรประมาณนี้ถ้าได้เดือนละแสนขึ้นไป แต่ถ้าเกิดคุณงกมากกว่านั้น ลองหาสินค้าให้ขายได้ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ตัว คุณอาจจะมีรายได้เดือนละ สองสามแสน แต่ผมส่วนตัวผมน่าจากประสบการณ์ทำงานตรงนี้มา เอาสัก สามสิบ ชิ้นเนี่ยเดือนละแสนชิวๆแล้ว จริงๆนะครับ ก็นี่คือคลิปรีวิวครับ ของสมาชิกที่เรียน Amazon กับ oatonline แล้วก็บอกเลยว่า คลาสเรามีคลาสเดียวนะครับ อ่า คลาสเรามีคลาสเดียวก็คือคลาสเรื่องเดียวเลย มีขั้นเดียวไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเรียนไปแล้วนะ อ่า ต้องมี part สอง part สาม ซึ่งต้องเสียเงินเพิ่ม oatonline ไม่มีแบบนั้นนะครับ การันตีเลยว่าค่าเรียนชำระครั้งเดียวดูแลตลอดชีพ เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีการแชร์เครื่องมือแค่นั้นเองว่าเป็นระยะเวลาตามโปรโมชั่นแค่นั้นเองนะครับ แต่ part สอนเรามี part เดียวนะครับ รับรองครับ ส่วนเรื่องใครสนใจก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com ได้เลยนะครับ มันจะมีเพิ่มเพื่อนคลิกเข้ามาสอบถามได้ทาง ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอด แล้วก็ก็ขายของแหละนะ มันต้องขายของนะนะ มาเอามารีวิวก็ขายของตรงๆนะ เราตรงๆเราไม่อ้อมค้อมนะครับ แต่อีกจุดประสงค์นึงนั่นแหละ อยากให้เป็นแรงบันดาลใจกับคนที่กำลังเริ่มทำ อาจจะมาถามผม ผมมาขั้นตอนนี้ เออผม ผมทำตาม step ยังไง เออพี่ญาญ่าเป็นยังไง เออ step เหมือนกันไหมอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆนะอยากให้มีคลิปแรงบันดาลใจแต่สิ่งที่เพิ่มตามมามาเรียนเราก็ได้นะครับ อ่ะก็ขอจบคลิปนะฮะ ขอบคุณคุณญาญ่าด้วยนะฮะแต่ไม่ใช่ชื่อเขาหรอกชื่อลูกสาวเขาแหละนะฮะขอบคุณแล้วหวังว่า เราจะอยู่กันไปยาวๆเลยคลิปนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าอยากให้มีคนที่สอง สาม สี่ตามมาอีก นะครับช่วงนี้ขอเน้นมา Amazon หน่อยนะเพราะ eBay ส่งของไม่ได้นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับไปรษณีย์นะครับเพราะฉะนั้น เราจะมาสาย Amazon กันแล้วก็ สร้างให้มีรายได้หลักเอาเงินเข้าประเทศกันในในยามที่เศรษฐกิจมันแย่ๆอย่างนี้นะเออคลิปแรกขอพูดหน่อยนะเออไม่รู้จะพูดอะไรก็นะ อยากให้ มีสมาชิกที่เรียนไปแล้วแหละไม่ต้องมานั่งสมมติไม่ต้องนับคนใหม่เห็นแนวทางนี้แล้วคุณสอบถามได้เลยว่า step มันเป็นยังไงการวาง step จริงๆไอ้คุณญาญ่าที่มันช้านี่เพราะเรื่องเอกสารสมัครแค่นั้นเองเสียเวลาไป สาม สี่ ห้า เดือนนะครับ แต่พอเริ่มทำจริงๆแล้วอ่ะมันเร็วมากผมบอกเลยว่ามันเร็วมากเมื่อไหร่ถ้าเกิดคุณสมัครผ่านนะแล้วคุณเตรียมของเตรียม keyword ได้นะผมกล้าพูดเลยว่ามันไปเร็วมากและการลงทุนนี้ผมบอกเลยว่าลงทุนธุรกิจอื่นในในชีวิตจริงอ่ะเดี๋ยวนี้ห้าปีคืนทุนแต่การขายออนไลน์ผมกล้าพูดเลยว่า แล้วลงทุนน้อยแบบนี้ ไม่กี่เดือนคืนทุนแล้วครับรวมทั้งค่าเรียนทั้งค่าของทั้งหมดเลยจริงๆขอบคุณคุณญาญ่าด้วยนะครับที่อยู่ดีๆคืออันนี้ผมไม่ได้ request เลยนะเนี่ยไม่ได้ request เลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมข้อความก็คือคุยกันก่อนหน้านี้อยู่ดีๆก็ส่งภาพมาเลย รายงานเฉยเลยโอ๊ตก็เลยเริ่มต้น Star Series นี้อ่ะก็คลิปนี้ภูมิใจนะฮะภูมิใจกับคนที่ไว้วางใจเราจริงๆนะภูมิใจกับคนที่ไว้วางใจเราแล้วก็ นั่นแหละ ผมอยากให้เห็นแบบไม่ไม่ได้อยากแบบโผล่มาเป็นแสนเลยที่มายังไงก็ไม่รู้ผมอยากเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ชิ้นแรกที่เขาขายได้ นะแต่ชิ้นแรกจริงๆยังไม่ทันคิดไงมาคิดชิ้นที่ห้านี่แหละนะจริงๆห้านะไม่ใช่สี่นะ ชิ้นที่ห้าแล้วผมอยากให้เพื่อนๆตาม story เข้าไปดูและผมบอกเลยว่าทุกคนก็ทำได้ ทุกคนก็ทำได้ถ้าคุณตั้งใจจริงแล้วก็ อยากให้ ตามแนวทางอ่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะบางทีเสนอแนะแนวทางมาก็ได้ผมก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเฮ้ยเออเออโอเคเหมือนกันนะอ่าแนวทางนี้ก็น่าลองทำดูนะครับ นะส่วนคุณญาญ่านี่ก็สั่งสินค้าจีนมานะสั่งสินค้าจีนมาไม่ว่าจะเป็น alibaba หรือเป็นหนึ่งหกแปดแปดนะครับ แต่สำคัญที่สุดเลยผมพูดย้ำเสมอนะฮะซึ่งตัวนี้คุณญาญ่าเขาไม่ทำเองเลยโยน keyword มาจ้างผมทำและสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผมภูมิใจด้วยว่านี่ก็ผลงานกูนะเว้ยทำ keyword ให้เขานะเว้ยเอ้ยประทับใจ ภูมิใจนานๆทำคลิปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะกลับมา review เพื่อนๆแบบนี้ หวังว่าจะมีเพื่อนๆเป็นแรงบันดาลใจและเริ่มส่ง เอฟ บี เอ ให้เห็นผลงานกันอย่างนี้ พอคนอื่นเห็นเนี่ย คนที่กำลังเริ่มทำอ่ะ มัน มันใจชื้นไง วิเขาเริ่มต้นได้แล้วเว้ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณคอยดูอีกไม่กี่เดือนนะ ยอดขายมันจะกระจุยกระจายมากกว่านี้เพียบเลย อ๋อ ไม่เอาละ ยิ่งพูดยิ่งไม่จบคลิปสักทีนะฮะ อยากจบคลิปง่วงแล้วตีหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้แหละผมต้องไปรามาด้วย ยังไงก็ขอบคุณญาญ่า คุณญาญ่า แล้วก็เดี๋ยวผมต้องอ่านแล้วนะ ที่เขาพิมพ์มาอีกสอง สอง message เป็นรูป แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้แหละ แต่ขออัดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งมา แล้วก็ หากใครสนใจเรียน Amazon กับ oatonline ก็ติดต่อมาได้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ